สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมนูวันนี้นะคะ ครัวพิศพิไลแนะนำค่ะ เป็นน้ำตะไคร้นะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรยากค่ะ ง่ายมากๆ แค่ตะไคร้ค่ะ ใช้ตะไคร้นี่ค่ะสดๆเลยค่ะ อันนี้เราล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นแล้วก็ทุบเพื่อที่จะเอาไปต้มนะคะ ส่วนผสมต่อมาเป็นน้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ หรือว่าความหวานเนี่ยตามชอบได้เลย ใครชอบหวานมากใส่มากนะคะ ชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ได้ตามชอบเลย เกลือป่นเล็กน้อยค่ะ นี่ค่ะ นิดนึง หรือว่าแล้วแต่ชอบเลยค่ะ ตามน้ำที่เราทำด้วย อันนี้เราทำน้ำประมาณสักเหยือกหนึ่งค่ะ เหยือกกว่าๆนะคะ น้ำมะนาวค่ะ สำหรับคนที่ชอบความเปรี้ยวนิดนึงค่ะ เวลาเราต้มน้ำตะไคร้เสร็จแล้วเนี่ย ตอนจะทานเนี่ยสามารถบีบมะนาวเพิ่มได้ค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับน้ำตะไคร้นะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ระหว่างที่เราจะทุบตะไคร้เนี่ย เราก็จะต้มน้ำให้เดือดไว้รอเลยนะคะ นี่ เปิดเตา แล้วก็รอให้น้ำเดือดแล้วก็ค่อยใส่ตะไคร้นะคะ มาดูฝั่งนี้กันค่ะ นี่ เราก็จะตัดส่วนที่แข็งๆเนี่ยค่ะ ออกเลย เด็ดใบส่วนที่แก่ๆ ส่วนที่มันดำๆเนี่ยค่ะ ก็เอาออกได้เลยนะคะ แล้วก็ตัดเป็น หั่นเป็นชิ้นๆ แบบนี้ค่ะ เพื่อให้มันเข้าหม้อได้ น้ำตะไคร้เราจะใช้ทั้งใบเลยนะคะ นี่ค่ะ อันที่ดำๆก็เอาออกก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเนี่ยไปล้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปล้างก่อนแล้วค่อยมาทุบนะคะ มันจะได้ยังอยู่ แต่ว่าเราหั่นเอาส่วนที่แก่ๆ แล้วก็ส่วนที่ดำเนี่ยค่ะ ออกให้หมดก่อน นี่ค่ะ โอเค กระดงกระดง กลีบนอกค่ะ เอาออกเลย ใบมันแล้วก็ใช้นะคะ เพราะใบมันจะช่วยในเรื่องของสีแล้วก็กลิ่นค่ะ ตะไคร้ช่วยอะไรบ้าง ช่วยในเรื่องของการขับลมนะคะ ลด เอ่อ ลดร้อนในด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ลองไปหาข้อมูลดูค่ะ แต่เขาบอกว่าดีมีประโยชน์ค่ะ เราก็ต้องเชื่อเขาสักหน่อยเนาะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ ไปล้างน้ำนะคะ แล้วก็จะมาทุบกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาตะ ตะไคร้ที่เราเตรียมไว้นี่นะคะ มาทุบนะคะ แล้วก็ให้มันแตกแบบนี้ค่ะ เพื่อให้กลิ่นของตะไคร้ ตะไคร้นี่ออกมาแล้วก็หอมด้วยค่ะ ทุบแบบนี้ค่ะ ใช้สากทุบได้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ให้มันแตกๆ อันที่เป็นต้นใหญ่ๆก็อาจจะถ้ามันใหญ่เกินไปเราสามารถผ่าครึ่งแบบนี้ได้นะคะ อย่างนี้ แล้วเราก็ค่อยทุบค่ะ มันจะได้กลิ่นจะได้ออกมาเยอะๆ นี่ค่ะ เมื่อกี้เราใช้ประมาณ สี่ห้า ต้นเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ แบบนี้เลยค่ะ ทุบให้มันเห็นไหมคะ มันจะมีแตกๆออกมาแบบนี้ แบบนี้ค่ะ หอม นี่ นี่ น้ำก็ใกล้เดือดพอดีเลยค่ะ ทุบเลย ส่วนใบเราก็ใช้ด้วยนะคะ มีอะไรที่ยังไม่ทุบอีกไหมเนี่ยค่ะ โอ้ย เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดนะคะ แล้วก็จะใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ พอน้ำเดือดได้ที่นะคะ เราก็จะนำตะไคร้ที่เราทุบไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ทั้งใบเลยค่ะ ทั้งต้นปึ๊บ นี่ค่ะ แล้วเราจะต้มให้กลิ่น แล้วก็ส่วนของสีของตะไคร้เนี่ยค่ะ ออกมา ออกมาให้เข้ากับน้ำเนี่ย ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ หลังจากผ่านไป สิบ นาทีนะคะ เราก็จะเอา นำตะไคร้เนี่ยค่ะ ขึ้นมา แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกรองอีกครั้งนึงนะคะ ตอนที่เอาใส่โหลค่ะ แต่อันนี้เราออกคร่าวๆก่อน เพื่อที่จะแบบใส่น้ำตาลลงไป ปรุงรส ปรุงรสชาติให้มันอร่อยกลมกล่อมมากขึ้นเนาะ นี่ค่ะ ก็ โอ้ย เห็นไหมคะ มันจะมีกากๆที่เราทุบไปเนาะ มันก็จะเห็นเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ แต่จริงๆอ่ะทานได้นะ แต่ว่ามันจะไม่สวยค่ะ เวลาเราใส่แก้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเอาขึ้นมา โอเค จากนั้นเราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามที่บอกค่ะ ชอบหวานมากก็ใส่มากนะคะ ชอบหวานไม่มากก็ไม่ต้องใส่มากก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลยค่ะความหวาน อันนี้เราใส่ไปสักครึ่งถ้วยก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่หวานเราค่อยมาใส่อีกครั้งหนึ่งได้ค่ะ นี่ค่ะ ตัดเค็มนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อย นี่ค่ะ เค็มพอมือนี่แหละ อืม แล้วก็คนให้น้ำตาลทรายละลายดีค่ะ แล้วก็ชิมดูว่าได้หวานตามที่ชอบแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็ค่อยปิดไฟ น้ำเขียวดีเลยค่ะ ชิมรสชาตินิดนึงนะคะ อืม ขอหวานเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ จริงๆอ่ะหวานใช้ได้แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเราทานกับน้ำแข็งมันน่าจะออกหวานนิดนึงเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวให้น้ำตาลทรายละลายดีแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเดือด สิบนาทีแล้วเนาะ มากกว่าสิบนาทีค่ะ ที่เราให้กลิ่นของตะไคร้ไอ้ที่มันอบอวลอยู่ในหม้อเนี่ยค่ะ ค่อนข้างนาน ดูว่าน้ำตาลทรายละลายดีแล้วก็ ปิดไฟได้เลยค่ะ ชิมอีกสักรอบนะคะ ให้ได้รสที่ชอบ ส่วนมะนาวเนี่ยเราค่อยใส่ตอนที่เราจะทานกับตอนที่ใส่แก้วใส่น้ำแข็งแล้วนะคะ ถึงจะหอมแล้วก็ กลิ่นของมะนาวจะไม่ขมค่ะ เวลาต้มในน้ำร้อนนะคะ โอเค เราจะกรองนะคะ ใช้กระชอนแล้วก็ผ้าขาวบางกรองนะคะ แล้วก็เทน้ำลงไปเลย นะคะ ก็ยังจะมีตะกอนแล้วก็มีกากของตะไคร้อยู่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ยกขึ้น นี่ จะเห็นไหมคะว่าจะมีกากอยู่ตะกอนแบบนี้ ก็ทีนี้ก็จะไม่มีแล้วน้ำก็จะใสแจ๋วแล้วค่ะปึ๊บ โอเค เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเอาน้ำใส่โหลไว้ เตรียมโหลค่ะ นี่ ก็เตรียมใส่โหลไว้นะคะ ถ้าไม่มั่นใจในการยกเทก็ค่อยๆช้อนก่อน หอมกลิ่นตะไคร้ค่ะ ทานเย็นๆนะคะ หรือว่าจะทานตอนร้อนๆอุ่นๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้รสชาติหวานเนี่ยเรากลางๆไว้นะคะ ไม่ได้แบบหวานมากค่ะ เราอยากให้ได้กลิ่นของตะไคร้แล้วก็น้ำสมุนไพรของไทยเราเนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆที่ชอบเอ่อรสชาติหวานๆสามารถเติมน้ำตาล เติมความหวานได้ตามชอบเลยนะคะ ทำทานเองหรือว่าฝากผู้หลักผู้ใหญ่นี่ค่ะ ใช้ได้เลยทีเดียว นี่ จะทานได้ทั้งสองแบบนะคะ น้ำตะไคร้เพียวๆเลยก็ได้ ไม่ใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราใส่น้ำตาลเนาะเพื่อให้มันทานง่ายขึ้น ถ้าชอบหอมก็จะใส่หอมๆเปรี้ยวๆก็จะใส่มะนาวไปด้วยนะคะ มะนาวเราจะใส่ตอนที่เราเสิร์ฟพร้อมน้ำแข็งแล้วเท่านั้นนะคะ ค่อยบีบตอนสดๆค่ะ จะได้ทานทั้งสองแบบ หมดแล้วค่ะ อีกนิดนึง มีเศษอะไรลงไปนิดนึง ตะไคร้ตะกอนอยู่อันหนึ่ง โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสิร์ฟอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟน้ำตะไคร้ในในน้ำแข็งนะคะ ก็อันนี้มันยังอุ่นๆอยู่นะคะ จริงๆต้องรอให้มันเย็นก่อนเนาะ อันนี้ทำให้ดูก่อน พอเป็นตัวอย่าง เสร็จแล้วก็วางตกแต่งด้วย อะไรนะ มิ้นท์ มิ้นท์ สาระแหน่บ้านเรานั่นเอง นี่ ปึ๊บ เรียบร้อย มันไม่ปัก นี่ เรียบร้อยค่ะ น้ำสมุนไพรไทยของเราค่ะ น้ำตะไคร้สดนะคะ โอ้ย เราลืม นี่ เราจะบีบมะนาวลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมๆ เดี๋ยวเราบีบก่อน ปึ๊บ แล้วก็ช้อนคนๆนิดนึง คนๆให้น้ำมะนาวเข้ากันค่ะ นิดนึง แล้วก็วางมิ้นท์ลงไปเพื่อความสวยงาม ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำตะไคร้สไตล์ครัวพิศพิไลค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามครัวพิศพิไลด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ